ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้ มาตามต่อนั้นเพื่อนนะ <coughs> งวด ที่ผ่านมาก็เท่ากับว่า ข้อมูลล่างเราเข้าหมดนั้นเพื่อนนะข้อมูลล่างเราเข้า แล้วก็หลักหน่วยเราหลักหน่วยทั้งสองหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างเข้า หลักร้อยเข้าแต่ผมจับ ผิดนั่นเพื่อนนะสูตรหลักร้อยของเรา หลักร้อยของเราได้1ได้3ได้5ได้8ก็ไปเข้า8แต่ผมไปเลือก3นั่นเพื่อนนะ <coughs> เท่ากับว่า แล้วก็ชุด ที่ว่ามาครบ2ตัวล่างของเรานี่ก็เข้าจับเข้าตรงหลักด้วยนะเพื่อนนะ มาดูต่อนั้นเพื่อนนะงวดใหม่มาครบล่างเราจะเป็นยังไงจะเข้าไหม งวดที่ผ่านมาเข้าตรงหลักเลยนะเพื่อน ที่ว่า ครบล่างแต่ผมไปตัดออกจับแต้มเข้าจับแต้มเข้าแล้วผมไปตัดออกเพราะว่าผมเอาเด่นสูตรหนึ่งมาจับ ผมเอาเด่นสูตรหนึ่งมาจับงวดที่ผ่านมา ผมเอาเด่นสูตรหนึ่งมาจับ งวดก่อนมันไปบน ตัวเดียว ชุดเดียว งวดนี้ เข้าล่างเราตรงนี้ เท่ากับว่าตัดออกนั้นเพื่อนนะ แล้วก็25ก็ไป บนอีก เท่ากับว่าสูตรนี้เข้าบนเข้าล่างนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เข้าบนเข้าล่าง อ่ะตามต่อนั้นเพื่อนนะ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดียวนะครับ เข้าบ้านเข้าบน2งวดแล้วนั้นเพื่อนนะ เข้าบนตรงหลัก2งวดแล้ว แต่ผมไม่คิดว่า5จะมาผมคิดว่า4มา ผมเลยเอา2ไปใส่4เฉพาะเลขบน เท่ากับว่าเข้าบน2งวดแล้ว นี่เข้านี่เข้า เข้าบนไป2งวดเข้าล่าง ล่างงวดนี้ไม่เข้าเพราะว่ามันไม่มี6ผมมาเติม6ลงไปงวดนี้6ไม่มา เท่ากับว่าเข้าบน ได้บนได้ล่าง อ่ะตามต่อนั้นเพื่อนนะตามต่อ คลิปนี้ แล้วก็ได้บนได้ล่างงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะปรับลง ปรับขึ้นมาดูสูตรแล้วก็ดูว่าผมเขียนจับ2ตัว จับ2ตัวล่างให้เพื่อนงวดนี้มันจะเข้าบนหรือเข้าล่างอีกงวดนี้ ผมว่ามีสิทธิ์นั้นเพื่อนนะทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ มีสิทธิ์ทั้งบนทั้งล่าง <coughs> งวดที่ผ่านมามันได้โต๊ดไหมได้โต๊ดได้ หลักร้อยกับนี่มีไหม มีเพื่อนนี่ เข้าตัวโต๊ดด้วยนี่ เข้าคู่หน้าแต่เข้าตัวกลับนั้นเพื่อนนะเข้าตัวกลับคู่หน้า งวดนี้งวดถัดไปนี่ไม่แน่นั้นเพื่อนนะ ไม่แน่สูตรนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นั้นเพื่อนนะ ลองเอาแต้มบนมาจับ กับล่างนี่ผมว่ามีสิทธิ์นั้นเพื่อนใน3งวดงวดนี้ ดูงวดก่อนนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันนั้นเพื่อน เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู ใจลมๆใจลมๆนี่ละสูตร เอาเด่นล่างมาเด่นล่างผิดนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา เด่นล่างเราไม่มี5งวดที่ผ่านมาไม่มี5แล้วก็ไม่มี0มี1มี3ผมคิดว่า1จะมา1ไม่มาเอาดูสูตรนั้นเพื่อนนะ ดูสูตรแล้วก็ดูจับ2ตัวล่างให้เพื่อนไปเลย2ตัวล่างแล้วก็2ตัวบน2ตัวบนนี่แถมนั้นเพื่อนนะเป็นสูตรครบล่างทีนี้มันแถมหลายงวดแล้วนี่ <coughs> ดูนี่เลยเพื่อนไม่ต้องไปดูย้อนหลังดอก28งวด29งวดที่ผ่านมา29งวด งวดนี้งวดที่30ถ้าเข้าต่อนั้นเพื่อนนะ ถ้าเข้าต่อ งวดก่อนนั้นออกอะไร91 62 62ผมยังไม่เขียนใส่62 26 26วันนี้ไม่มี6วันนี้ไม่มี6แล้วผมมาเติม งวดที่ผ่านมาได้มันได้เลขตัวเดียวกัน งวดที่ผ่านมา ตัวที่เข้างวดก่อนมี2 6มาเติมนะถึงเข้า งวดนี้มาเติมงวดที่ผ่านมามาเติมก็ไม่มางวดนี้ก็เติมไปอีกนั้นเพื่อนนะ ก็เป็น9ตัว9ตัวมาครบล่างนั้นเพื่อนนะ ก็ไม่ทิ้งยังไงก็ไม่ทิ้งแค่2งวดงวดนี้งวดนี้ที่3ไม่ทิ้ง หลักหน่วยล่างผม หลักหน่วยบนเหมือนกัน สูตรนั้น ถ้าเรา มาเติมงวดที่ผ่านมาก็ยังเข้า วันนี้เอาเท่าเดิมนั้นเพื่อนนะเอา9ตัวเท่าเดิม แล้วนี่เราเอาแต้มจับมันก็เหลือน้อยตัว งวดนี้ได้8บวก2บวก1บวก2บวก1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 บวก2บวก2ตัวเติมใหม่นั้นเพื่อนนะดินสอเขียน ใครจะว่า9ตัวมันก็เข้านั้นเพื่อนนะก็แล้วแต่นั้นเพื่อนนะ ก็ตัดไปตัวหนึ่งงวดที่ผ่านมาตัด9ไปไม่มี9ในเลขล่างงวดนี้ไม่มี2มาดู ที่ผมจับคู่นั้นเพื่อนนะ จับคู่ งวดนี้ผม เอาเลขใหญ่ ไล่ขึ้นมานั้นเพื่อนนะ9 8 7 6 5 4 3 2 0ไม่มี2 1 0ดูเพื่อนดูผมจับงวดนี้มันจะ มีไหม ข้างบนแต้มเหมือนเดิมนะเพื่อนนะแต้มที่เข้านะ แต้มอีกสูตรหนึ่ง ไม่เข้า <coughs> อันนี้สองสูตรชนนั่นเพื่อนนะสองสูตรไม่เคยผิด นี่สองสูตรชนยังได้เท่านี้นั่นเพื่อนนะ สองสูตรชนได้เท่านี้แล้วที่ผม เอาแต้มสูตรที่มันผิดนั่น มาบวกไปเท่ากับว่าถ้าเป็นตัวชนมันก็จะได้แค่1 2 3 6 8 9แต่เอาเต็มนี่นั่นเพื่อนนะเอาเต็มนี้เลย เอาเต็มนี้เลยแต่คนไหนอยากได้ที่ว่า3สูตรก็จะเป็นที่ผมติ๊กขึ้นใหม่นี่3สูตรแต้ม3สูตร ก็จะมี1มี2มี3มี6มี8มี9ส่วน3สูตรถ้าส่วน2สูตรจะเต็มเลย เอาเต็มนั้นเพื่อนนะเอาเต็ม ถ้าเกิดว่าตัวไหนติดแต้มนั่นก็เอาน้อยๆเอาก็ได้ ตัวที่2นี่คนไหนอยากได้ก็ ที่ครบ2สูตร ถ้า3สูตรมันจะมี1มี2มี3มี6มี8มี9อันนี้แต้ม3สูตร <coughs> เลข9ตัว มาครบล่าง ไม่ต้องคอมเมนต์มาไม่เอา10ตัวนั้นเพื่อนนะ ตัดไปได้ตัวหนึ่ง แต่ที่เราจับตามแต้มมันก็เหลือน้อย งวดที่ผ่านมา ถ้าเอาตามแต้มนะเพื่อนนะเอาตามแต้มงวดที่ผ่านมา มันเหลืออยู่ที่วงสีเขียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25ชุด25ชุด อันนี้แค่เอาตามแต้มนั้นเพื่อนนะ แล้วถ้าเราไปตัดด้วย เลขของวันที่จะออกอีกทีนึงเผื่ออาจจะน้อยตัวกว่านี้อีกอันนี้ผมยังไม่ตัดนะเพื่อนนะผมเอาตามแต้มที่วงสีเขียวนี่ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองตัดนั้นเพื่อนนะลองตัดแบบที่ผมถ่ายออกให้เพื่อนดูผมตัด เลขเด่นตามนั้นเสร็จแล้วมันก็เหลือไม่กี่ชุดนั้นเพื่อนนะถ้าเอาเลขศูนย์ทั้งหมดงวดที่ผ่านมา ตัวเนี้ย ที่ผมตัดเพราะว่าดับหลักสิบผมดับหลักสิบ ห้านั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ถ้าเอาศูนย์นั้นเพื่อนนะเอาศูนย์ทั้งหมดงวดที่ผ่านมา0 0ผมยังเอาเลยเพื่อน เลขของ วันที่จะออกอ่ะ ผมเอาเลขวันที่จะออกมานั้นเพื่อนนะ มาจับใส่ งวดที่ผ่านมาคลิปที่ผมสรุปให้เพื่อนไปผมเอา00ผมยังเอาเลยเพื่อน02ผมยังเอาเลย เพราะว่ามันเด่นศูนย์งวดที่ผ่านมางวดนี้คอยดูนะเพื่อนเอาเลข ตัวนั้นมาตัดอีกทีนึง <coughs> ถ้าไปตัดเลขตัวนั้นออกอีกทีนึงก็จะเหลือน้อยกว่าที่ผมนับเมื่อกี้นี้อีก อ่ะ อันนี้เอาจับตามแต้มก่อนนะเพื่อนนะ จับตามแต้มก่อน9ขึ้นก่อน98 97นั้นเพื่อนนะ96แต้ม0อันนี้แต้ม7แต้ม7ไม่มีนั้นเพื่อนนะ แต้ม6มี แต้ม5มี ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็เอาน้อยๆหน่อยนั้นเพื่อนนะ ว่ามัน2สูตรแต้ม2สูตร แต่ถ้า2สูตรนี้ไม่เคยผิดก็ ยังไงก็แล้วแต่แต้ม4ไม่มี แต้ม3มี แต้ม2มี แต้ม0มี แต้ม9มี กาถอยออกเลยแต้ม1มี แต้ม1มีแต้ม3แต้ม8มี แต้ม9มี แต้ม1มี แต้ม2มี แต้ม3มี แต้ม4ไม่มีแต้ม5ตัว2สูตร <coughs> แต้ม2แต้ม1แต้ม0ค่อยเอาเลขล่างมาตัดอีกทีนึงนะเพื่อนนะเอาเด่นล่างมาตัดอีกทีนึงก็จะเหลืออาจจะเหลือน้อยลงไป เราไปจับด้วยเลข งวดที่จะออกวันที่นั้นอีกทีนึง เลขจากที่จับคู่กัน ไม่มาของวันนั้นอีกทีนึงนั้นเพื่อนนะจะเหลือน้อย แต้ม8มี แต้ม7ไม่มีแต้ม1มี แต้ม0มี แต้ม9มี แต้ม5มี แต้ม5ตัวที่2สูตร แต้ม7ไม่มีแต้ม5มี ตัวเดิมงวดที่ผ่านมาเลย นะ เอาตามแต้มนั้นเพื่อนนะมันจะหาว่าเลขเก่าอีก แต้ม6มี แต้ม8มี แต้ม9มี แต้ม6มี แต้ม7ไม่มีแต้ม4ไม่มีแต้ม4ไม่มีแต้ม3มี แต้ม1มี งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของผมเลยตัวนี้ อ่ะอันนี้เอาตามแต้มนั้นเพื่อนนะ เอาตามแต้ม เพื่อนชอบชุดไหนก็เอา อันนี้แต้มล่าง ส่วน3สูตรก็อย่างที่อธิบาย อันนี้คือเข้าแต้มหมดทุกตัวนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ไปตัดด้วยเลข <coughs> วันที่จะมาตัวไหนที่จะไม่คู่กันนั้นเพื่อนนะตัวไหนที่ว่าหลักหน่วยไม่มีก็เราก็ตัดออกไป จะเหลือน้อยอันนี้เท่ากับว่าเหลืออยู่4 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28อาจจะได้บนด้วยนะเพื่อนนะอาจจะได้บนด้วย เพราะว่ามันมาบนสองงวดแล้วที่ผมเห็นมานี่นานเพื่อนนะก่อนหน้านู้นไม่ได้ดู ก่อนหน้านู้นไม่ได้ดู ว่าก่อนหน้านู้นมันครบบนได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านู้นมันครบบนไหม62นี่มา 62มันได้อยู่แล้ว91 91ออก4 91ก็ได้2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ91 60 60เลือกบนออก92 92ก็มานั้นเพื่อนนะ92ก็มา แล้วเรียกล่างออก2 2 0 2 0งวด20ออกเลขบนได้5 52 52ก็มานั้นเพื่อนนะ52ก็มางวดถัดขึ้นไปนู่น7 8 7ออก09 09งวดนั้นไม่ได้ งวด60 06 06งวดนั้น ออก88 88มานั้นเพื่อนนะ เข้าบนเข้าล่างนั้นเพื่อนนะสูตรนี้เข้าบนเข้าล่างนะ2ตัว เข้าบนเข้าล่าง มีงวดเดียวที่ไม่เข้า นับถอยหลังขึ้นไปก็ถือว่าใช้ได้นั้นเพื่อนนะ <coughs> ถือว่าใช้ได้ อ่ะ เอาโครงสร้าง2ตัวล่างมาให้เพื่อนไปถ้าได้ที่จับตามแต้มได้เท่านี้นั้นเพื่อนนะ ที่นี้นับเราลืม 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28ชุดนั้นเพื่อนนะ28ชุด28ชุด2ตัวบนล่างแต่สูตรมันได้ล่างแต่สูตรมันสูตรล่างแต่มันได้บนหลายงวด <coughs> อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม ตามต่อนั้นเพื่อนนะ ไปจับอันนี้จับได้แต้มแต้มมันเข้าแล้วที่วงสีเขียวนี่เพื่อนก็ ไปดูเอาเลขเด่นล่างมาจับแล้วก็จับเหมือนผมตัดไปงวดที่ผ่านมาเลขตัวไหนที่มันติดล่างเอาหมดทุกตัว ตัวไหนที่มันติด ล่างงวดที่ผ่านมาถ้าผม ไม่ตัดเลข5ออกงวดที่ผ่านมาก็ แตกเพราะสูตรมันแตกอยู่แล้วผมไม่ตัดออกนั้นเพื่อนนะ อันนี้มันก็เราก็ต้องทำตามสูตรเมื่อสูตร <coughs> คิดว่าหลัก10มันดับ5ดับ5 2สูตรมาตรงๆนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา <coughs> อ่ะ ตามต่อเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ